กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวเตียงมาอยู่บ้าน คำตะกบเนาะ เมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง ก็คือมีชาวบ้านแนะนำมาเนาะว่า อืม มีครอบครัวหนึ่งเพิ่นก็เป็นคนท้องอีกแล้วพี่น้อง ท้องแล้วก็อยู่กับลูกน้อย แต่ทุกข์ยากหั้นแหละเนาะเอาง่ายๆก็ได้พี่น้องเอ้ยบ่าวเตียงก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแหละอยู่ตรงอยู่หน้าบ่าวเตียงนี่เนาะเฮือนเพิ่นก็ พากระตุงพากระตาดขาดเบิดแล้วพี่น้อง แต่บ่าวเตียงสิเข้าไปถาม เบิ่งเอื้อยเพิ่น ว่าความเป็นไปเป็นมาจั่งใดเนาะชีวิตเพิ่น คือว่ามาทุกข์ยากแท้พี่น้องเอ้ย เอ้าโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปถามพร้อมๆกันเนาะ สบายดีเอ้ย
สบายดี
จะชื่อหยังนะ
ข้อยชื่อดวงตา
เอานั่งนั่งก่อนไปนั่งก่อนนั่งก่อน ชื่อดวงตา
แม่น
เดี๋ยวได้ขอโทษด้วยอันนี้หนีบไมค์ อันนี้ลูกบ่นี่นะ
เจ้า
เออชื่อดวงตาเจ้าอายุจักปีเลย
สามคน ข้อยอายุสามสิบห้าปี
สามสิบห้าปี มีลูกจักคนเลย
เจ้า ลูกสี่คน
อืม
ผู้หนึ่งไปโรงเรียนพู้น
ลูกหลายเลย ก็มีอัน น้องชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาว่าเจ้าอั่นทุกข์ยากซะบ่
เจ้า
เอออันนี้เฮือนเจ้าแท้ๆบ่นี่ฮะ
เงินแท้ๆเลย
โอ้ <laughs> พี่น้อง
<laughs>
ขาดเบิดเลย เนาะ
เจ้า
อืม อยู่กันจักคนอันนี้ฮะ
อยู่กัน หกคนนี่แหละ
บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าอยู่พี่บ่
วันเกิดเมืองนอนข้อยอยู่เวียงพู้น
อยู่เวียงจันทน์พู้
ข้อยมาอยู่นำผัว เจ้า
อ่า
ลงมาอยู่พี้
เจ้าเจ้าเจ้า แล้วเจ้าเอาผัวน่ะมาอยู่นำผัวบ่นี่ฮะ
เจ้า
เออ ดินดอนตอนหญ้านี่อยู่นำอยู่ดินไผนี่ดิน
ดินหญ้า
ดินแม่ย่าเพิ่นให้อยู่
เจ้า
อืม บัดไร่นาตะกร้าเจ้ามีอยู่บ่
มีก็บ่หลาย
มีบ่หลายกุ้มกินอยู่บ่
บ่กุ้มแหล้ว
บ่กุ้มบ่กุ้มกินซ้ำ
เจ้า เจ้า
อืมตอนนี้เจ้าท้องบ่ขอโทษเด้อ
หาเงิน
จะ
เจ้า
จักเดือนเด้อ
แปดเดือนละ
แปดเดือนแล้วเอ้าใกล้สิออกอีกแล้วอย่าจับมาเด้อนะ
<laughs>
อย่าจับมามันระเบิดใส่มือเด้อ
อย่าจับอย่าจับมัน เอออย่าจับ
อืมแปดเดือนแล้ว
มันจะท้อง เจ้า
ป๊า
แปดเดือนนี้
โดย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  บัดนี้อันโอ้มาอยู่บ้านอยู่ดินแม่ย่าพี่น้องเอ้ยผัวเจ้าไปไสซะ
ผัวค่อยอยู่นาพุ่นเลย
อืมเฮ็ดนาอยู่บ่ดำนาอยู่บ่
เฮ็ดเจ้า
ดำแล้วแล้วนะ
ยังยังท่ากาฝนตกมาบัดนี้ก็พากันดำ
อืมเจ้าก็เฮ็ดได้อยู่บ่นี่นะ
ก็เฮ็ดได้อยู่
โอ้
เฮ็ดซำซาบัดออกแหละ
โดยโดยลูกเจ้าจักคนน่าจะว่าบ่หั่น
สี่
สี่คนคนที่ห้าในท้องนี้
เจ้า
อ๋อคือหลายแท้คือเอาลูกหลายแท้
มันกินบ่ทัน
กินบ่ทันกินหยังบ่ทัน
<laughs> อย่าคุม
กินยาคุมบ่ทัน <laughs> โอ้พี่น้องกินยาคุมบ่ทันแล้วว่ะสาเหตุที่ได้ลูกหลายเนาะ
เจ้า
อืมบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าน่ะอยู่เวียงจันทน์พุ่นนครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย
เจ้า
อืมได้มาอยู่นำลูกนำผัว
เขต เขตนะเมืองอันอยู่เมืองพระบาท
อื
ยังบ่บ่ทันอยู่บ่ได้อยู่ตัวเมืองดอกอยู่เขต
ม โดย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 โอ้
มาแล้วได้ผัวที่แรกก็อยู่พูนแหละบัดได้ผู้นี้แหละพากันลงมาพี่
อืมอืมอืมมันมาอยู่พี่จะหึงนะบ่มาอยู่ลงมาพากันมาอยู่
อยู่พี่ก็แปดเดือนละ
อื
แปดปีแล้วนี่ผู้นี้แหละแต่ผู้นี้แหละ
ม ชีวิตตอนนี้หั้นขาดเคินหยังแหน่
ขาดเคินบัดคู่อันแหละ
ใน ในการใช้ชีวิตหั้นนะ
หาเงินบ่ได้ก็ซื้อข้าว
หาหยังหาเงินหาแบบใดเนาะ
หาแบบเขาเจ้ารับจกรับจ้างดำให้ดำนาไปเลยเฮ็ดหัวเฮ็ดหาวเขาเจ้าจ้าง
อืม จ้างเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
เจ้า
เออเพิ่นจ้างเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
เจ้า
อืมเจ้าเจ้าเจ้าบัดนี้ข้าวกินเจ้าก็บ่ได้มีบ่
บ่
โอ้เฮ็ดเอาหามาไสสิมากิน
หาได้แล้วก็ไปซื้อเจ้า
ซื้อเอา อ๋อ
หาได้ก็ไปซื้อนำบ้านนี่แหละ
โดยโดยหากะผัวเจ้าหาผู้เดียวบ่
ผัวแน่ตัวเองแน่
อ้าวเจ้าก็หาได้บ่ถ้ามีท้องอยู่กะ
ก็ไปรับจ้างนี่แหละ
เออไปรับจ้างบ่ท้องใหญ่แบบนี้กะ
รายวัน ได้อยู่
โอ
พอได้
้
มื้อใดเมื่อยก็บ่ไป
ไปรับจ้างเฮ็ดหยังเอ่ยไปเฮ็ด
ไปดำนาเขาเจ้านี่แหละ
โดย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 
หารับจ้างดำนามื้อใดเมื่อยแล้วก็ย่าบ่ไป
อื
มื้อใดพอไปได้ก็ไป
ม มื้อใดไปได้ก็ไปดำนารับจ้าง
เจ้า เจ้า
โอ้ระวังลูกเหียกคาไร่นาเด้อไปดุหลาย <laughs> ใช้ลูกกกใช้ลูกกก
ลูกลูกโกกหันไป ดำนาซอยปลาอยู่บ้านนาปะคา
อืมจักปีได้ลูกกกเจ้า
ลูกโกกค่อยสิบสามปีปลายละ
อื มใหญ่เลยผู้หญิงหรือผู้ชายฮะเนาะมันเปียกบ่ได้นะ
ผู้หญิงโอ้ยถือข้าเจ้านะลูกถืออาย
น้ำกินก็กินใช้กระตุกจังซี่บ่
น้ำสร้าง <laughs> ไปเอาน้ำสร้างมากิน้
โอ
นะเบิกเบิ่งแม่เฮ็ดให้เบิ่ง
นี่เนาะพี่น้องน้ำเพิ่นกินก็ใช้กะล่อนใช้กะล่อนน้ำมัน
<laughs>
<laughs> ใช้กระตุกน้ำมัน
ล้าง <laughs> ล้าง
อื
ล้างแล้วก็พากันไปเอา
ม โดยโดยโดยน้ำสร้างขุดอันนั้นบ่ น้ำบ่อนี้
เจ้า เจ้า
ขุดอยู่ไส
อยู่สร้าง ทางแดงออกแกงเฮ็ด
อืม
เจ้า
อืม นี่พี่น้อง
หมอนมุ้งก็
ถ่ายข้างในได้บ่
ได้เจ้า
เออเดี๋ยวบ่ถ่ายนี่ก็ได้เนี่ย ขออนุญาตถ่ายเด้อพี่น้อง
เจ้า
โอ้นี่เด้หม้องนอนเพิ่นก็ได้
<laughs>
พี่น้องเอ้ย อืมหม้องอยู่หม้องนอนเราก็เนาะ ขาดเบิดเลยฝนตกมันบ่พาบ่เอ่ย
ก็นั้นธรรมดาลูกชายเอาอันนี้ขึ้นให้น่ะ
อื
หยิบอันนี้แล้วก็เอาใส่แล้วก็
ม
คายอยู่บ่พระ
โดยโดยโดย <sighs> ขาดเพื่อน
<laughs>
โอ้พี่น้องเอ้ย กะเนาะ ขัดสนอยู่ พอสมควร กระ กระสอบยิบใส่นี่เอามาแต่ไสนี่
ก็สอบปุ๋ยข้าเจ้าแล้วขอข้าเจ้ามายิบ
ขอกระสอบปุ๋ยน้ำเขาบ่
เจ้า
โอ้ นี่เนาะพี่น้อง
เฮ้ย
ขอกระสอบปุ๋ยน้ำ เขามาใส่ กินยังนะ ชื่อยังอีหล่าชื่อยัง ชื่อปุ้ย อืมจักปีเด้อ เข้าโรงเรียนนะบ่
เข้าแล้ว
เข้าปอใดนะ
เข้าปสอง
ปสองอื
<laughs>
มอีหล่าน้อยๆชื่อยัง
สงกรานต์เนี่ย
ชื่อสงกรานต์
<laughs>
ผู้น้อยบ่นี่
เจ้า
โอ้ใช่ใช่ผู้กลางอีก
ผู้กลางไปโรงเรียน
ผู้ชายบ่ โอ้ยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เจ้าเข้าแหละข้าเจ้าที่เซ็งแล้วก็ปิดเลยบัดนี้
อื
คาโควิดเด้ช่วงนั้น
ม โดยโดย
คาโควิดแล้วข้าเจ้าบ่ได้เข้าแล้วบัดนี้มันบางแด้ละเข้าแล้วก็สิเซ็งแล้วก็สิหยุดบัดนี้
อืม พี่น้องเราก็ขาดเขินหลายอย่างอยู่เด้ มีหยังก็ยังบ่มี ดินนี่ก็ อันแม่ย่าเพิ่นเอาให้อยู่นั่นแหละก็ พอได้อยู่ซำนี้แหละปอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
น้อย
ว้ายอย่าเฮ็ดก็ลูก
เนาะ เฮือนเพได้นาง
<laughs> อันนี้นี่แม่แกะให้ละลูก
ลูกมีแต่ผู้หญิงบ่ผู้
มีหญิงสามชายหนึ่ง
ผู้หญิงสามชายหนึ่ง
เจ้า
ผู้ใหญ่ก็เป็นผู้หญิงบ่
เจ้า
โอ้
ผู้กกมีหญิง
อืมๆๆห้าผู้ในท้องเนาะ
เจ้า
สิพอแล้วบ่บัดนี้
พอแล้ว
<laughs> คือเอาหลายแท้ โอ้ย
ก็บ่อยากได้แหละ
ข้าวน้ำแฮ่งบ่มีกินอยู่แฮ่งเอาหลาย
มันก็บ่อยากได้แหละหักเฮ็ดได้มันมีเจ้า
มันคุมบ่ทัน อื
มันมาเกิดนำแล้วก็เอา
ม เพิ่นอยากมาเกิดนำก็เอาเนาะเฮ็ดจั่งใด
เจ้า อันสิฆ่าออกฮอดบ่กล้าบาดนี้
เออบ่ฆ่าแหล้วบาปกรรมฆ่าคน
<laughs> เจ้า
เออมันได้แล้วก็เอาเลี้ยงไปนั่นแหละเนาะ
เจ้า เพิ่นใหญ่เพิ่นสูงนี่แหละ
อืม
เพิ่นอยากมาอยู่นำแล้วก็ย่าแล้วว่ะ
โดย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 
ก็เลยเอา
อืม
สิฆ่าสิแกงเพิ่นหดย่าน
แม่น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 
<laughs> อยากเอาออกหดบ่กล้าบาดนี้ <laughs> น้ำใช้หั่น
อืม น้ำใช้น้ำช่อยเจ้ามามาแต่ไส
คอยเอาน้ำย่าแน่เอาน้ำ หมู่บ้านนี่แน่เพื่อนบ้านนี่แน่
อื
แล้วก็
ม
มื้อเดือนใดมีเงินก็ให้เพิ่น เดือนใดบ่มีก็บ่ได้ให้
โดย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 
<laughs> ช่วยเพิ่นเดือนใดมีก็ได้
อืม ก็คือขาดแคลนทุกอย่างเลยเดี๋ยวนี้ข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะก็เรือนชานเพิ่นก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เจ้า
คือพี่น้องเห็นแหละเนาะ
เจ้า
มันก็อยู่กันนี่ห้าหกคนบ่
เจ้า
โอ้ เจ้าเจ้าเจ้าเป็นคนอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ แต่ว่าเพิ่นมาได้ผัวอยู่พี่เพิ่นก็เลยมาอยู่พี่เนาะพี่น้อง
เจ้า
อยู่เมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตข้ามแขวงลงมาพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวเราสิสิช่วยเจ้าก่อนเด้อเบื้องต้นเด้อมื้อนี้เด้อ
เจ้า
พอได้เอาเงินไว้ให้สักเล็กสักน้อยพอได้ไปซื้อข้าวกินเนาะ
เจ้า
อย่างน้อยก็ พอได้ช่วยเพิ่นจักเล็กสักน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่มี อ่าเอื้อยสองแสนกีบเด้อเป็นเงินของเอื้อยอยู่ทางประเทศไทย
เจ้า
อ่าเดี๋ยวเราสิขึ้นชื่อให้เบิ่งเนาะพี่น้องฝาก อันขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่ เว้าผ่านนี้แหละอวยพรให้เพิ่นแหน่
ขอบ ขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ที่มีใจดีบริจาคให้ ข้าน้อยก็
โดย
คือเห็นนี่แหละ ข้าน้อยก็ดีใจแหละที่ เพิ่นเห็นใจ ข้าน้อย
โดยโดย
ขอให้ อายุมั่นขวัญยืนเด้อ อวยพรให้ให้อยู่ดี
เอา
ขอให้อยู่ดีมีแฮงบ่ให้เจ็บให้ไข้ให้อยู่ตลอดปลอดฝากไปเด้อสาธุ
เอาพี่น้องก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเงินเอื้อยเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยผู้ใดเพิ่นฝากไว้ให้บ่เตียงเดี๋ยวบ่เตียงจะขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะ ถ้าเจอคนทุกข์คนยากก็ให้เอาให้แน่พี่น้องเอ้ยเงินของเพิ่นแล้วก็พร้อมผัวเพิ่นแล้วก็ทีมงานของเพิ่นเนาะพี่น้อง ต้องขอขอบบุญขอบคุณ
จ้า
จังใดก็ผู้ใดสนใจอยากซอยเรือเพิ่นต่อหรือจังใดก็ติดต่อหาบ่เตียงได้ทั้งเฟซทั้ง ไลน์ หรือบ่เตียงจะขึ้นเลขบัญชีให้ท้ายคลิปเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอ้าเฮาขอตัวไปก่อนบัดนี้เด้อเด้ออยู่ดีมีแฮง
ดีมีแฮงเออ
โดยโดยเอ้าให้สู้กับชีวิตต่อไปเด้อ
เจ้า
โดยผู้ใดอยากช่วยเพิ่นก็ติดต่อหาบ่เตียงได้คือเก่าเนาะพี่น้อง
เจ้า
กลับแล้วนางบ๊ายบายก่อน ไปดู
บายบายไหม
ไปกล้องดู
บายพูนพูนกล้อง
<laughs> อายอาย โอเคเนาะพี่น้องผู้ใดอยากช่วยเพิ่นก็ คือบ่เตียงขึ้นเลขบัญชีไว้ให้ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อคนละเล็กคนละน้อย หรือบ่เตียงก็ติดต่อทางเฟซทาง ไลน์ก็ได้พี่น้องเอ้ยเอื้อยเราก็ น่าสงสารอยู่เนาะลูกท้อง ลูกมีลูกน้อยแล้วก็ ขาดแคลนข้าวกินน้ำซ้ำปลาก็บ่มีทุกอย่าง พี่น้องเอ้ยอ้าวโอเคสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง